สองหนุ่มฮอตคู่นี้เป็นมากกว่าเพื่อนความสัมพันธ์ไปได้ดี เป็นคู่ที่ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับตุลภากรและมิวศุภศิษฏ์หลังมีโมเมนต์ชวนจิ้นออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งแฟนคลับหลายคนก็บอกว่าถ้าคู่นี้เกิดคบกันจริงๆขึ้นมาก็ไม่ติด และมองว่าเป็นความรักที่สวยงาม ล่าสุดตุลได้ออกมาเปิดเผยว่าช่วงที่ตุลยังอยู่อเมริกามิวทำงานหนักและได้บินมาเที่ยวพักผ่อนได้ไปเที่ยวด้วยกันในหลายๆที่ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเราก็อายุไม่น้อยกันแล้วอยู่ในวงการมาสักพักอยากไปไหนเราก็ไปไม่สนคำตัดสินช่วงที่เป็นข่าวเราก็คุยกันตลอดเราก็สนิทกับครอบครัวเขาคุณพ่อมิวก็มาตีกอล์ฟที่บ้านตุลอยู่บ่อยๆมีกินข้าวร่วมกันเป็นบางโอกาสซึ่งต้องยอมรับเลยว่าถ้าหนุ่มตุลออกมาพูดขนาดนี้แสดงว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ก็ไปดีๆแบบสุดๆแถมทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นตัวฮอตแห่งวงการซีรีส์วายมากๆเลยทีเดียวส่วนเรื่องการผ่านด่านของคุณแม่หนุ่มมิวศุภศิษฏ์คุณแม่ก็เคยออกมาพูดแล้วว่าไม่ว่าลูกจะรักใครคุณแม่ก็รักด้วยฉะนั้นก็คงจะรักหนุ่มตุลเหมือนกันถูกต้องไหมคะขอให้ความรักครั้งนี้ไปได้สวยมั่นใจค่ะว่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองด้านความรักอย่างแน่นอนค่ะส่วนเรื่องผลงานอื่นๆก็มั่นใจนะคะว่าทุกคนจะไม่ปิดโอกาสและยังดูทั้งคู่ทำงานการแสดงและซีรีส์ต่างๆต่อไปอย่างแน่นอนเพราะหนุ่มมิวนอกจากจะมีซีรีส์แล้วยังเป็นศิลปินที่น้ำเสียงทรงพลังแบบสุดๆส่วนหนุ่มตุลเองก็ทำหน้าที่พิธีกรและเล่นซีรีส์ต่างๆเข้าถึงบทบาทมากๆฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่น่าจับตามองแบบสุดๆค่ะถ้าความรัก in love ขนาดนี้ก็ขอให้ lucky in game ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Last Drop News ด้วยนะพร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า